เบื้องต้น เราพุทธศาสนิกชน ปฏิบัติธรรมตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะต้องปฏิบัติเป็นลำดับ จึงจะถูกต้อง คันถ้าไม่ปฏิบัติโดยลำดับ ไม่ทราบว่า เราปฏิบัติขั้นไหนเพียงเพียงแค่ไหน ก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าหากว่ามันเสื่อม ก็ไม่ทราบว่าเสื่อมยังไง มันเสื่อมจาก หลักพระพุทธศาสนาได้อย่างไร เหตุนั้นจึงค่อยตั้งใจฟัง จะอธิบายโดยลำดับ คืออธิบายลำดับนั้นก็ไม่มีอะไรหรอก เรียกว่าทานศีล ภาวนา เหล่านี้เราไปซะก่อน ทานทานนั้น ใครก็รู้จักทุกๆคน ที่ว่าทำทาน แต่ขอให้พิจารณาอีกซะก่อนให้ฟังอีกทีหนึ่งซะก่อน อย่าเพิ่งโมเมว่าเข้าใจแล้ว เรื่องทำทาน คนที่ เข้าใจว่า ตนรู้แล้วเข้าใจแล้ว ย่อมฟังสิ่งนั้นไม่เข้าใจ สิ่งใดทั้งปวงหมดก็เหมือนกัน เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วเราเป็นแล้ว สิ่งนั้น เมื่อทำกันจริงๆจังไม่เป็น อันนี้ก็ชั้นเดียวกัน ทานนั้น รู้จักแต่ว่าทาน รู้จักก็ยังไม่ทัน จบสิ้นสมัยเรื่องเรื่องเรื่องรู้จักทานก็ดี ยังมีเยอะแยะ ทานในพระพุทธศาสนาท่านสอน เหมือนกับไม่เหมือนกับทานที่เขาเขาสอนกันทั่วไปทั้งโลก เขาสอนทั่วกันไปหมดนั้น ไม่มีขอบเขต ในพุทธศาสนานี่มีขอบเขต ทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ ทานสิ่งที่ให้เป็นโทษ นั่นยังทานถูกในพุทธศาสนา สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่รับ เรียกว่าทานเป็นประโยชน์ ทานอีกอย่างหนึ่ง ทานนั่นคือหมายความถึงทานในวัตถุ จาคะสละให้เป็น ให้เป็นทานอันนั้นไม่มีไม่มีวัตถุ ทานนี่ต้องมีวัตถุ สิ่งของหนึ่ง แล้วก็มีผู้รับ เป็นบุคคลอีกคนหนึ่งเป็นบุคคลหรือวัตถุหรือ สิ่งอะไรก็ตามเถอะผู้รับต้องมีวัตถุ ผู้ทานต้องมีวัตถุผู้รับก็ต้องมี มีตนมีตัว อันยังเรียกว่าทานนะนะ ทานนี่เป็น ทูตสำหรับส่ง ผลบุญกุศลให้แก่คนที่ล่วงลับไปแล้วดีนัก นอกจากทานไม่มีสิ่งใด ที่จะส่งให้ถึงผู้ตายได้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีทานเท่านั้น ทานที่วัตถุที่เรียกว่าวัตถุนั้น ท่านพูดถึงเรื่องทาน คือให้ข้าวให้น้ำ ให้ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ยั่วยานพาหนะ ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องลูบไล้ของหอม ที่อยู่ที่อาศัย เหล่านี้เรียกว่าวัตถุ เมื่อให้ให้แก่ผู้ ให้แก่ว่าแก่ผู้ที่รับ เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รับ ให้สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นประโยชน์แน่นอน อย่างน้อยที่สุด ก็ได้บริโภค เช่นให้น้ำให้ข้าวให้น้ำเป็นต้นหรือผ้าผ่อนอย่างนี้เป็นต้น ยิ่งฤดูหนาวเลย ชอบนักทานผ่าน คนที่ทุกข์ที่จนจะได้รับไปทานรับ ไปบริโภคใช้สอย ดีนักฤดูนี้ ถ้าหากให้สิ่งอื่นนอกนั้น ไม่เป็นวัตถุทาน ไม่ไม่มีวัตถุทาน ทานและวัตถุที่ให้ไปนั้น ย่อมเป็นประโยชน์แก่ตน ประโยชน์แก่ตนคืออะไร เราให้แล้ว ย่อมเกิดความดีใจพอใจ เกิดปลื้มปีติ อิ่มอกอิ่มใจ อันนั้นนั้นเป็นประโยชน์แก่ตน เป็นประโยชน์แก่คนอื่นแก่ผู้อื่น เขาได้ไปแล้วได้บริโภคใช้สอย อันนั้นเป็นประโยชน์แก่คนอื่น อันนี้เรียกว่าทาน ทานนั้นถ้าหากว่า เรารู้แล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะทำ คนเรานั้น มักรู้ก่อน ก่อนก่อนธรรมดามักรู้ก่อนสิ่งทั้งปวงหมด ทานนั้นไม่เคยทำแต่ว่าหากรู้จักอยู่ว่าทาน ถ้าหากเขาถามว่า ทานนั้นประโยชน์อะไร ก็พูดได้ดี ตัวฉันเป็นตัวทำทานตัวฉันเป็นผู้ทำทานทำทำบุญทำทาน ทานเมื่อไรก็ได้ ทานสิ่งอะไรก็ได้ แต่ไม่เคยทำทาน โดยเฉพาะเรื่องพระพุทธศาสนา ลองคิดดู ทุกๆคน ทานในพุทธศาสนา วันเกิดปีหนึ่งยังค่อยครบรอบปีหนึ่งยังค่อยถึงข่าวหนึ่ง หรือทานกับคนตายทานให้อุทิศแก่คนตาย อย่างนี้เป็นต้น คิดดูว่าพระ เจ้าพระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้นอาศัยชาวบ้าน การอยู่การทานการฉัน หรือผ้าผ่อนเครื่องนุ่งห่ม ต้องอาศัยชาวบ้าน เพราะพระไม่ทำมาหากินเป็น จะไปหาแสวงหาไม่ได้ ถ้าหากว่า ไม่มีชาวบ้านให้แล้ว พระก็ต้องลำบาก ในพระพุทธศาสนาต้องเป็นอย่างนั้น ลองคิดดูว่า ปีหนึ่งยังครบ แต่ละคนละคนในปีหนึ่งยังครบ วันเกิดที่หนึ่ง ลองคิดดูวันพวกที่ คันถ้าหาไม่ถึงวันเกิด พระก็ไม่ได้ฉันก็ไม่ได้ฉัน แล้วพระนั้นจะไม่ตายหมดหรือ พระนั้นอยู่ได้ที่ไหน อันนี้แหละสำคัญข้อสำคัญ ที่อยู่ได้นั้นเพราะ คนอื่นเขาทำบุญนำทาน ตลอดเวลา จึงค่อยมี อยู่ได้ ถ้าหากว่า คอยคอยตั้งแต่พระตั้งแต่คอยตั้งแต่ โยม ที่จะทำบุญอายุไอ้ครบรอบปีหนึ่งยังค่อยทำบุญที่หนึ่ง พระอยู่ไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่มีพระในศาสนานี้ หมดเท่านั้น นี่ยังให้คิดให้พิจารณาถึงเรื่องทำทาน รู้จักทานแต่ไม่รู้จักทำทาน อันนี้พูดมาก มันก็ยืดยาวให้พิจารณาเอาถึงเรื่องทาน นี่เป็นขั้นต้น ถ้าหากจะประพฤติปฏิบัติศาสนาต้องขึ้นขั้นนี้เสียก่อน ถ้ามีทานเสร็จแล้วหมดทาน ต่อไปก็ไม่ได้ ทานนั่นเป็นเครื่องบำรุง จิตใจ ของเราให้ผ่องใสค่อย กระเถิบขึ้นไปโดยลำดับ ที่จะรักษาศีล ต้องมีทานเป็นพื้นซะก่อน ทานไม่ต้องทำแล้ว มีแต่เอาแต่รักษาศีลก็แล้วกัน หรือศีลก็ไม่ต้องรักษา เอาแต่ภาวนาก็แล้วกันอย่างนี้เป็นต้นบางคนพูด ทานมีประโยชน์มากทีเดียว เป็นเหตุให้สละ ทำจิตให้เป็นคนสละ ความเป็นหนี้เหนียวแน่นของตน ให้ สละลงไปได้ จิตใจของเรา มีการสละทำทาน ไม่ใช่เป็นประโยชน์แก่คนอื่น เป็นประโยชน์แก่ตนเอง ในเมื่อเรา สละจาคะลงไปแล้ว จิตใจก็ผ่องใส หากว่ามันเกิดมี อุบัติเหตุต่างๆเป็นไฟไหม้บ้านหรือไหม้เรือนสิ่งของต่างๆเขาลักเขาฉ้อขโมยต่างๆเราก็ยอมสละได้ ทานนั้นวันนั้นก็ยังทานได้ทานคราวนั้นก็ยังทานได้ทำไมยังสละไม่ได้ตอนนี้ก็สบายใจ นี่มันเป็นประโยชน์ไปครับ ถ้าหากว่ามีแต่มัธยัสถ์เหนียวแน่น ไม่ยอมสละเฉย จิตใจของหดหู่ ใจใจไม่เบิกบาน ลองคิดดูคนทำทานจิตใจยังกว้างขวาง คนไม่ทำทานในจิตใจ หดหู่เหี่ยวแห้ง เรียกว่าคนเห็นแก่ตัว ทานมีประโยชน์มากยังอธิบายมาเนี่ย อันนี้เป็นขั้นต้น ผู้จะรักผู้จะปฏิบัติศาสนาต้องขึ้นนี่ซะก่อน ขึ้นที่อื่นไม่ได้ไม่มีที่ขึ้นหรอก ขึ้นตรงทำทานนี่ซะก่อน การรักษาศีลนะคะนี่ เป็นขั้นที่สอง รักษาศีล ศีลก็รู้จากทุกคนทุกคน แต่ว่าจะยอมรักษาหรือไม่ การถ้ายอมรักษาก็ ศีลก็เกิดมีขึ้น ในตัวของตน ในกายในใจของตน ถ้าไม่ยอมรักษาศีลมันก็ไม่มี ศีลไม่ใช่มาจากอื่นแต่ไกล อยู่ที่ตัวของเรานี้ เรารักษาเมื่อใดก็มีขึ้นเมื่อนั้น ถ้าหากเรารักษาแล้ว ความบริสุทธิ์หมดจดก็มีในตัวของเรา การที่รักษาศีล เราต้องงดเว้นเป็นข้อข้อ ศีลที่เรา รักษานั้นหมายความว่า เราประพฤติผิด เช่นว่าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกาโกหกมุสาวาทดื่มสุราเมรัยงี้เป็นต้น นี่เรียกว่าศีลห้า เราทำแล้ว เรายังค่อยยังค่อยรักษา จึงค่อยงดเว้นจึงค่อยเป็นศีล ถ้าคนไม่ทำเสียเลย ไม่เป็นศีล ถึงงดเว้นก็ไม่เป็นศีล อย่างเด็กมันนอนอยู่ผ้าอ้อม ไม่ใช่ไม่ใช่ศีลนั่น เด็กก็ไม่รู้จักทำอะไรมันไม่ใช่ศีล ศีลมันต้องมีเจตนางดเว้นโดยเฉพาะ เห็นว่าความชั่วในตัวในตัวของเรามีในที่นั้น คือไม่รักษาศีลข้อนั้นข้อนั้น เรียกว่าความชั่วเกิดขึ้นในตัวของเรา เราจึงตั้งใจงดเว้น รักษาศีล อันนั้นเรียกว่าศีล ศีลนี่เป็นของ มีอยู่ ไม่ได้มาจากที่อื่นที่ไกลที่ไหนหรอก ที่เราไปขอกับพระ เรียกว่าศีลาญาจามะ ข้าพเจ้าขอศีลด้วย ไปขอพระพระต้องให้ศีล ตามสมุติบัญญัติ ท่านไม่ได้ให้ไม่ที่อื่น ท่านเป็นได้เพียงสักขีพยาน เพื่อไม่ให้เรา ประพฤติล่วงละเมิด คือ เกรงกลัว ทำไอ้เกรงกลัวใจท่านเกรงกลัวท่าน เป็นสักขีพยานให้ผมให้เท่านั้น ศีลเป็นของเกิดขึ้นในตนของตัว ถ้าหากเรารักษาได้ ความบริสุทธิ์ของเราก็มี รักษาไม่ได้ก็ไม่มีความบริสุทธิ์ก็ไม่มี โดยส่วนมากรักษาศีล ตามประเพณี ถือมาแต่โบราณโบราณอาจารย์ และปู่ย่าตายายถือมา เขารับก็รับไปตามเขาอย่างนั้นน่ะ แต่ศีลที่จะงดเว้นจริงๆจัง เป็นข้อข้อไม่มี ไปรักษารักษาศีลไปสมาทานศีลที่วัด พร้อมเพียงกันดิบดี แต่กลับบ้านแล้วหายหมดศีล ไม่มีเลย ไปเพียงแค่ประตูวัดก็กลับคืนมาหมดศีล หรือบางที ลุกขึ้นหล่นพรวลงทำศีล เลยไม่ไปกับโยมเลย กลับมาหาพระของเก่า พระเลยรักษาศีลไว้ให้ โยม วันหลังมาขออีก มาขอไม่แล้วไม่ทั่วสักที พระเป็นคนรักษาศีลเป็นคนเลี้ยงศีลไว้ให้ โยมต้องการมาเมื่อไรก็ค่อยมาเอา อันนี้แหละรักษาศีลไม่ถูก รักษาศีลไม่เป็น ถ้ารักษาศีลเป็นอย่างที่ว่ามา มีเจตนางดเว้น ในข้อนั้นนั้น เห็นศีลของตนบริสุทธิ์ ด่างพร้อยตรงไหนก็เห็น ข้อไหนด่างพร้อยก็เห็นศีลของตนด่างพร้อย นานนะเข้าเลยศีลเลยรักษาตัวเขานี่ เราไม่ต้องรักษาศีล คำว่าศีลรักษาตัวคือมัน ชำนิชำนาญคล่องแคล่ว บาปกรรมต่างๆเราไม่สามารถจะล่วงละเมิดได้ เพราะเห็นที่จะ สัตว์ที่จะต้องฆ่ามันก็คือเอ็นดูแล้ว เห็นสิ่งของเขาจะต้องลักต้องขโมยก็เมื่อเกิดเมตตาเอ็นดูแก่คนนั้นแล้ว อย่างนี้เป็นต้น อันนั้นเรียกว่าศีลรักษาเรา เราไม่ต้องรักษาศีลกัน สบายเลย จิตใจผ่องใสเบิกบาน ตลอดกาลเวลา อันนี้รักษาศีล รักษาศีลเป็นมันต้องอิ่ม จิตใจเบิกบานผ่องใส อันนั้นนะไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปขอพระแล้วคราวนี้ ศีลมีอยู่ทั่วทุกแห่งทุกคนทุกคนเลย อยู่ที่กายวาจาใจของเรานี้ นี่แหละจึงว่ารักษาศีลแท้ ไม่ใช่ว่ารัก รักษาศีลเมื่อไรก็ได้เราอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่แหละ รักษาเมื่อใดก็ได้ จริง แต่มันไม่รักษาสักทีนั่นที มันยังละเลิงมาจนป่านนี้ แต่หมายถึงว่าว่า อย่ารักษาศีลห้าให้รักษาศีลตัวเดียว ศีลตัวเดียวมัน รักษากันจริงๆจังๆ อย่างฆ่าสัตว์ที่เรางดเว้นเด็ดขาด ให้รักษาจริงๆจังๆ อย่าไปรักษาวันสองวันเท่านั้น รักษาเป็นปีๆสมมติว่าฆ่าสัตว์ลัก ข้อข้อหนึ่งอะ รักษาให้ได้ อย่างน้อยตั้งหกเดือน หรือปีหนึ่ง ถ้ามันชำนิชำนาญซะก่อน เอาจนศีลรักษาตัวเองอย่างที่ว่านี่แหละรักษาตัวของเราอย่างที่ว่านี่แหละ แล้วต่อไปให้ค่อย รักษาข้อที่สอง คือลักทรัพย์ อันนั้นถ้าหากว่ามัน รักษาไม่ได้ ก็ต้องรักษาตั้งเป็น ปีพุ่นเป็นเดือนเป็นปีพุ่นนะ ถ้ามันชำนิชำนาญจริงๆ อาตมาบอกว่า รักษาศีลง่ายนิดเดียว รักษาศีลสองข้อแต่เนี่ยลองดูเถอะ นั้นข้อมันนั้น กลับมารักษาง่ายหมด ไม่ยากเลย คือเมื่อเกิดเมตตาเกิดสงสารเกิดเอ็นดู แก่หมู่สัตว์แก่มนุษย์ทั้งปวงหมด เห็นอกเขาอกเราใจเขาใจเรา มันหักศีลมารวมเองมามาอยู่ในตนเองหรอก อันนี้เมื่อรักษาศีลแล้ว เราจะมองเห็นนะกัน ความชั่วของเรา หายไปหมดไปเลย ความชั่วหมดไปมันนั่นแหละมันจะ ชอบใจในการรักษาศีล ยินดีพอใจในการรักษาศีล เมื่อจิตใจไม่มีกังวลไม่มีเกี่ยวข้องไม่มีผ่องจิตใจไม่ผ่องใสไม่ ไม่เกี่ยวข้องกังวลก็บาปธรรมบอกแล้ว จิตก็บริสุทธิ์ จิตใจผ่องใส แล้วก็เป็นสมาธิทันทีนะครับ สมาธินั่นความจิตที่ผ่องใสบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งนั่นน่ะตัวสมาธิ เป็นสมาธิวิ่งเข้ามาหาตัวไม่ไม่รู้เรื่องเลย ทั้งส่วนปัญญาเนี่ยไว้ต่างหาก เอาเท่านั้นเถอะก่อนส่วนปัญญาไม่ต้องพูดหรอก ปัญญากลับมาขายมาหา ทบทวนคือมาที่หลังแล้วค่ะนี้ ปัญญาถ้าหากคนไม่มีปัญญาไม่มีทาน คนไม่มีสมาธิก็ไม่มีทานไม่มีปัญญาก็ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีล คนไม่เป็นไม่มีปัญญาไม่มีสมาธิ กลับไปอย่างนี้ มีทรัพย์สินเงินทองกองมากมาย ไม่มีปัญญาจะทำบุญทำทานได้ยังไง มีแต่หวงแหนมัธยะ มัธยะสนีแน่วแน่ อันนั้นไม่ หาเงินหาทองอะไรมากมายพระพุทธเจ้าทำไมเทศนาว่าปัญญา เพราะสิ่งของทั้งหลายนั้นเป็นของสาธารณะ เป็นของอยู่กับโลกไม่ใช่ของไปกับเรา ของเราแท้คือผลทานต่างหาก คันมองเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าปัญญาด้วยสิ คนไม่มองเห็นอย่างนี้จึงไม่สามารถที่ทำทานได้ ลองดูสิเวลาตายแล้วไปที่ไหนได้ ไม่เห็นเอาไปด้วย นั่นแหละจึงว่าของอยู่กับโลก ยังไม่นำยุ่งซะอีก เดือดร้อนวุ่นวายคนที่อยู่ตามภายหลัง ยุ่งกันนะแย่งกัน เราตายแล้วเขาแย่งกันภายหลัง คนนั้นเลยเป็นเหตุ ให้เขายุ่งเขาแย่งกัน นั่นแหละคนไม่มีปัญญา คนไม่มีปัญญาไม่สามารถรักษาศีลได้ คนไม่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมจะรักษาศีลได้ไง เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมที่จึงค่อยรักษาศีลได้การทำผิดศีลทุกข้อเป็นกรรมเป็นเวร เป็นบาป บาปเป็นของใครเนี่ยของเรานั่นแหละอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยเกิดขึ้นที่ตัวของเรา ถ้าเราเห็นโทษเห็นกรรมอย่างนั้น มาเป็นของของเราแท้ คนอื่นไม่สามารถรับของเราไปได้ เห็นชัดอย่างนั้นเออ ใครที่จะไม่สามารถรักษาศีลได้ก็ต้องรักษาศีลได้สิ อันนี้ไม่มีปัญญาอย่างนั้น จึงไม่รักษาไม่สามารถรักษาศีลได้ อันนี้เรียกว่าคนมีปัญญาจึงรักษาศีลได้คนไม่มีปัญญาไม่สามารถรักษาศีลได้เลย คนที่มีปัญญาจึงค่อย สามารถทำสมาธิให้เกิดขึ้น สมาธิที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะมีแยบคายภายในตัวของเรา พิจารณา เห็นอสุภเห็น เห็นสิ่งทั้งปวงหมดในโลกเป็นของไม่เที่ยง เห็นสิ่งทั้งปวงเป็นของทุกข์ สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา แล้วก็สละวางสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นได้ จิตใจก็เบิกบาน เป็นสมาธิ นี่อาตมาอธิบายเพียงแค่นี้เรื่อง ศีลสมาธิปัญญาไอ้เรื่องทานเรื่องศีล เรื่องสมาธิ เอาเพียงแค่นี้ ขณะอธิบายถึงเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธิแล้ว มันมีปัญญาในตัวพร้อมในตัว จึงเรียกว่า มีปัญญาค่อยเกิดจึงค่อยเกิดสิ่งทั้งหลายนั้น เอาละอธิบายเท่านี้ เราจงตั้งใจ ให้ตั้งจิตตั้งใจจริงๆจังๆว่าเวลานี้เราจะทำภาวนาสมาธิละ สิ่งทั้งหลายที่กังวลเกี่ยวข้องพัวพันอยู่ในใจของเรา สละปล่อยวางมันหมด ไม่ใช่ปล่อยหมดหรอก ปล่อยเดียวนี้แหละอยู่เดี๋ยวนี้ในเวลานี้ แล้วออกไปแล้วมัน มันวิ่งมาเองหรอก ในเวลานี้กำลัง ทำสมาธิภาวนา ปล่อยวางมันหมดยังมันมีกังวลเกี่ยวข้อง จิตมันเป็นของอันเดียว ไม่ของมากมายเลยครับ ขั้นปล่อยมาวางหมดแล้วมันก็มีแต่อันเดียวมันก็อยู่เป็นสมาธิเท่านั้น อันนิดเดียวอยู่อยู่ที่นั้นนิดเดียวเท่านั้น จิตมันหลายนะเป็นมันเป็นอาการ ของจิต หลายเรื่องหลายอย่างเป็นอาการของจิตจิตนั้นของเร็วที่สุด เราเข้าใจว่าจิตหลายดวง แต่แท้ที่จริงจิตดวงเดียวนั่นแหละ ก่อนที่จะทำสมาธิ ต้อง ใช้คำบริกรรม จะเอาอะไรก็ได้เอาพุทโธก็ได้ เอาอานาปานสติก็ได้เอามรณาสติก็ได้ ได้อย่างนั้นแหละอันใดก็ได้ที่หลายอย่างหลายเรื่องนั้น ท่านแสดงไว้หลายอย่างหลายเรื่องนั้นแล้วแต่ คนจะไป ตนไอ้คนผู้พิจารณาจะไปพิจารณาได้ก็เอา พิจารณาได้ก็ได้ แต่ว่าให้เอาอันเดียว คือไม่เอาหลายอย่าง เอาหลายอย่างมันพุ่งเสีย เอาอันเดียวมันรวมมันเฉพาะอันเดียวเท่านั้น แม้ที่สุดอันเดียวก็ต้องทิ้ง ใครเมื่อจิตรวมแล้ว ไม่ต้องไปยึดเอา นั่นเรียกว่า เป็นสมาธิละจิตรวมมาเป็นจิตรวมเป็นสมาธิได้ ก่อนที่จิตจะเป็นสมาธิ เราต้องพิจารณา กาย พิจารณากายเป็นของเปื่อยเน่าปฏิกูลเห็นพิจารณาเป็นธาตุสี่น้ำไฟลมก็สุดแล้วแต่ไปพิจารณาอะไรเถอะ มันชัดโดยอาการใด ให้พิจารณานั่นแหละ มันชัดลงไปแล้ว มันมันชัดหมายความถึงจิตมันเป็นสมาธิก่อนมันก็ชัดถ้าจิตไม่เป็นสมาธิไม่ชัด จิตไม่เป็นสมาธินั้นอันถ้าไม่ชัดนั้นเรียกว่าจิตไม่เป็นสมาธิ ให้วางเสียการพิจารณานั้น ให้มา กำหนดเอาพิจารณาเอาพิจารณาที่ใจ มาพิจารณาอารมณ์มันไอ้กรรมฐานของเราเบื้องต้นนั้น ถ้าไม่ชัด หัดอย่างนี้อยู่เสมอเสมอ ให้รู้จักว่าจิตของเรา เป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิเห็นตรงนั้นอ่ะ ตรงที่มันชัดหรือไม่ชัดนะ ถ้าหากว่ามันชัดลงไปแล้วพิจารณาจริงลงไปแล้ว มันรวมมาเป็นอันหนึ่ง มันก็เรียกว่า จิตเป็นสมาธิเหมือนกัน พระพุทธศาสนานี่ทั้งหมด รวบรวมใจความแล้ว ตกลงว่าจิตนั่นเป็นหนึ่งซะก่อน พุทธศาสนารวมลงเป็นหนึ่ง มีถึงที่สุดคือรวมเป็นหนึ่ง ไม่เหมือนศาสนาไม่เหมือนวิชาทั้งอื่น วิชาทั้งอื่นยิ่งเรียนยิ่งกว้าง ศึกษายิ่งกว้างมาก พุทธศาสนานี่ รวมมา รวมเป็นหนึ่งทั้งนั้น จะพิจารณาได้ได้ก็รวมลงเป็นหนึ่งทั้งนั้น เรียกว่าถึงที่สุด อันไม่ถึงที่สุดนั่นคือมันไปตามอาการ ถึงที่สุดนั้นหมดอาการ คือไม่คิดไม่นึกหมดเท่านั้น ไม่คิดไม่นึกมันจะรู้อะไรมันจะฉลาดได้ไง มันหากจะฉลาดมันหากจะรู้ขอให้มันเป็นเสียก่อนอย่าเพิ่งกลัวมันเลย คันหากว่ามันรวมมันเป็นหนึ่งแล้ว จิตมันอันเดียวนั่นน่ะ มันย่อมแสงสว่างย่อมปรากฏขึ้น แต่จิตอันเดียวนะ ถ้าหากว่าหลายอย่างนะมัน มัว จิตมันวุ่นวายวุ่นวายสงสัยในสิ่งปวงแล้วมันไม่เห็น มันอยู่ในจิตนั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คันถ้าเห็นแล้วคันถ้าหากว่าจิตมันผ่องใสแล้ว มันเห็น